โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วย พร้อมมอบผ้าอ้อมสำเร็จรูปถึงบ้าน เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 เวลา 9:30 น.โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วย บริเวณชุมชนร่วมน้ำใจ และชุมชนสะพานร่วมพูนผล 2 ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นำโดยนายแพทย์กิติ ปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม นักกายภาพบำบัด โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.ได้ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย เพื่อทำการตรวจรักษา ติดตามอาการของผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการที่ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการให้คำปรึกษา คำแนะนำแก่ญาติ หรือผู้ดูแลผู้ป่วย เกี่ยวกับการฟื้นฟูร่างกาย การกายภาพบำบัด และการใช้ชีวิต เพื่อไม่ให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคซ้ำ โดยภายในวันนี้ มูลนิธิโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้มีการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ป่วยติดเตียง พร้อมทั้งให้กำลังใจกับผู้ป่วยจำนวนอีก 4 ราย โดยแบ่งเป็นบริเวณชุมชนร่วมน้ำใจจำนวน 3 ราย และบริเวณชุมชนสะพานร่วมพูนผล 2 อีก 1 ราย
มันเป็นแล้วมีโอกาสจะมาเป็นซ้ำนะ ทีเนี้ยยายคุมอาหาร นะ คุมอาหารสักนิดนึงแล้วก็ เน้นการ ออกกำลังกายในเรื่อง เขาเรียก cardio การออกกำลังกายที่ว่ามันต่อเนื่องเนาะ เราทำง่ายๆก็ได้ก็คืออาจจะเป็นวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้คือเราไม่อาจจะไม่ต้องนะ เราวิ่งเบาๆนะไปวิ่งเบาๆวิ่ง นานๆวิ่งเบาๆจ็อกกิ้งไม่ต้องแบบใช้ speed เร็วนะเพราะนั้นเดี๋ยวมันทำงานหนักเกินไปเนาะ
ขี่ขาก็ได้แต่ว่ายายไม่รู้ไปหา
คืออย่างน้อยให้แกได้ยืนพอคือไม่ต้องให้แกเดินหรอก
จ้ะ
ก็ได้
ให้แกยืนกอกเฉยๆก็ได้
ใช่ยืนเกาะอย่างน้อยยืนลงน้ำหนักเพราะว่าถ้าแกนั่งอยู่นี่ตลอดเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาเรื่อง
จ้ะ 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 ไอ้นี่แกก็ลุกขึ้นมานั่งแกก็วีตีหน่อยเนี่ยยายเอาไม่ไหว่อ่ะถ้าสมมติอ่ะถ้าเอาสองคนนะได้
แรง ใช อืม
ไอ้นี่ถ้าแกเกาะไอ้นั้นก็ได้ยายคนเดียวก็เอาไหวอยู่เพราะว่าให้แกเกาะสี่ขานะ
อืม ก็เกาะใช้อาจจะใช้สี่ขาแล้วก็หาผ้ามามัดเอวยายจะได้
เพราะว่า จ้ะ
หมอบอกว่า
มีที่จับ
จ้ะ หมอว่าอยู่ตาว่าได้ยินหรอก
อืม แต่มันต้องฝึกมันต้องใช้เวลาฝึกให้แกมีแรงแกพยุงตัวเองไง
จ้ะ
นึกออกไหม
ไม่กลางวันพอเช้าเช้าแกก็ออกมือแบบนี้อยู่
ครับวันนี้ทางอบจ.ภูเก็ตโดยโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตก็ออกมาเยี่ยม ประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรังแล้วก็ผู้พิการที่ติดเตียงอยู่ตามชุมชนนะวันนี้ก็มาที่ชุมชนสะพานร่วม ก็มีผู้ป่วยจำนวนมากที่ว่ามีปัญหาเรื่อง สุขภาพทางอบจ.ก็เข้ามาดูแลให้แนะนำเรื่องกายภาพบำบัด นะแล้วก็แจกแพมเพิร์สให้กับ ผู้ที่มีความต้องการนะโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถ ช่วยตัวเองได้นะครับ
แม่จับมาดูหมอเลยจับเลย
เออ
จับดู
เห็นไหม
อันคุณหมอ คุณหมอ
เก่งเก่ง
คุณหมอ